ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบเนาะค่ะเนาะกุมภาพันธ์นะคะมื้อนี้ก็สายจากสายด่วนของปู่ห้าเจ็ดแปดค่ะพี่น้องค่ะว่า เพิ่นมีการแจ้งข่าวของจากพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะแอดกับฟ้าวเบิ้งมาค่ะพี่น้องก็เพื่อที่มา ฟังนะคะว่ามื้อนี้นะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดจะมีข่าว ด่วนหยังแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าเพิ่นจะเน้นโตเด่นๆให้ว่าแบบใดนะคะเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังกับปู่จากปากปู่เพิ่นเลยค่ะว่าปู่มีข่าวด่วนหยังแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปรับฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ปู่คะนมัสการตอนเช้าๆเด้อค่ะปู่
อืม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 เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะพอดีก็มาเยี่ยมมายามปู่คือเก่าเนาะค่ะ ปู่เนาะค่ะ
อืม
กะ งวดที่แล้วพี่น้องป้องไปก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ ได้โชคได้หมานน้ำปู่
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวก็สิทยอยโอนเงินมาซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลาน้ำปู่
อืม อ่าสร้างกุฏิรองรับญาติโยมที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมเยียนวัดนี่ละ
ได้ข่าวว่า มีกลุ่ม วี ไอ พี มีหยังจังซี่มีอีหลีบ่ปู่จังไดค่ะ
ก็ ก็แบบว่าก็มีญาติมีโยมเพิ่นจะมา
อืม
มีโยมมาเฮ็ดมาสร้างซอย
อืม
บรรยากาศ ปู่นั่นเห็น เอฟ ซี หลายๆช่องเอาไปขึ้นในกลุ่มเฮ็ดกลุ่มมา
อืม
หวยลับวงในของกลุ่มปู่ห้าเจ็ดแปดขึ้นที่นี่ปู่บ่ได้เฮ็ดปู่บ่ได้บอก
ค่ะ
ไปหาตั้งกลุ่มขึ้นแบบนั้นมันเป็นการเลี่ยไล่เขา
ค่ะ
อ่าคนละ เก้าสิบเก้าบาทหรือว่าคนละเท่าไหร่เขาจะตั้งขึ้นมาเขาได้กลุ่ม
อืม
มานี่ถ้าผู้ใดเห็นในกลุ่มใดต้องโทรมาหาปู่ก่อนอย่าเฝ้าเขาไปเสียเงินเพราะว่าปู่ตั้งกลุ่มจริงบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่าเฝ้าไปเฮ็ดอย่าเฝ้าไปนี่ให้ถามปู่โทรมาถามเบอร์โทรปู่ก็มี
ค่ะ
ว่าปู่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นอีหลีบ่
ค่ะ
นั่นล่ะปู่บ่บ่เฮ็ดจังซั่นให้ เอฟซี
ค่ะ
ทุกคนนี่ปู่ได้ให้ความจริงใจ
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มันเสียหาย
ค่ะปู่
เสียหายทั้งสองฝ่ายเลย
ค่ะอืม
อ่า นี่ล่ะปู่ก็บ่อยากให้ตั้งกลุ่มขึ้นมาล่ะก็ต่อไปนี่ปู่ก็ได้ปิดฉากคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย
ค่ะ
ต่อไปที่บ่เห็นคลิปที่บ่มีคลิปปู่ห้าเจ็ดแปดอีก
อืม
ถ้าตั้งขึ้นมาถ้าดังขึ้นมาเขาก็เอาไปตั้งกลุ่ม
ค่ะ
มานี่ก็ได้คือเก่าหวยแต่ว่าให้ เอฟ ซี โทรมาโดยตรงเลยปู่สิเศร้าลงคลิป
ค่ะ ค่ะ
อ่าปู่ขอบอกไว้ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าต่อไปนี่จะบ่เห็นคลิปปู่ห้าเจ็ดแปดทุกช่องก็จะบ่ลงพร้อม
ค่ะ ค่ะ ทุกช่อง
ปิดฉากคืองวดนี้งวดสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ปู่
อ่าเอาตามนั้นล่ะเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ้ย
ดับเนาะปู่เนาะ
เนี่ยดับบนล่าง
ดับบนล่าง ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสูตรดับบนล่างของปู่ห้าเจ็ดแปดเท่าเด้อค่ะ
ดับ
พี่น้องค่ะ
ดับบนล่าง
ค่ะ ดับบนล่าง อืม
นี่เท่านี้
ค่ะ ค่ะ ปู่คะเมื่อคืนนี่มีเวลาได้ได้นอนบ่มีเวลา
<laughs>
<laughs> ได้นอนจักงีบบ่
บ่บ่บ่เมื่อคืนเนี่ยก็จนปิดโทรศัพท์จะทุ่มหนึ่งเลยปิดโทรศัพท์เลยเมื่อคืนนี่
โอ้โอ้
พันบ่ปิดก็บ่ได้นอนอีหลีแล้วเนี่ยก็เปิดโทรศัพท์คือเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดมากอะต่อสายต่อสายกันเข้าจังซี่
อืม ปู่จ๋าปู่จ๋าหลังหลังปล่อยไปแล้วนี่ฝันดีบ่นิมิตดีบ่คะน้อย
มันก็ฝันว่าได้กินปลากินนั่นแหละฝันกลางคืนอะไร
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ปากกากันเลย บ่อืดดอกที่
<laughs> มันว่าอยากออกแล้วติปูค่ะนี่เป็นเลขดับเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนนี้เป็นเลขงวดนี้นะคะพี่น้องค่ะเลขงวดงวดสิมาเนี่ยนะคะสี่คู่นี่ปูว่ามาบนมาลางแน่นอนนะคะนะคะพี่น้องสี่คู่นี่เด้อค่ะมาบนมาลางค่ะสี่คู่มาบนมาล่างนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่กะฟันธงจากปูห้าเจ็ดแปดเท่าเนาะค่ะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะพานเนาะค่ะปูสรุปให้บนหกห้าหกแปดล่างเม็ดเดียวสามสองฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่ปูสิออกคลิปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันมีซุ่มที่เอาไปตั้งกลุ่มเนาะค่ะมันเห็นให้ปูเสียหายเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูก็เลยว่ายุติการออกคลิปงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอาไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะว่าโค้งสุดท้ายแต่ว่าโทรถามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะโทรถามปูเพิ่นได้หรือว่าสอบถามทางแอดมินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าลงคลิปปูสิลงคลิปเป็นคลิปสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปฟันขาดจากปูห้าเจ็ดแปดบนหกห้าหกแปดล่างเม็ดเดียวสามสองคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่ามันมีคนเอาไปตั้งกลุ่มเฮ็ดให้ปูเสียหายเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งซึ่งปูบ่ได้ตั้งกลุ่มแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อปูบ่ได้เลี่ยไล่หรือว่าแต่อีหยังจักอย่างเนาะค่ะเพราะว่าปูเพิ่นลงคลิปไปเพื่อพี่น้องป้องไปโดยเฉพาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ะลงคลิปเพื่อพี่น้อง ปู่บ่ได้ตั้งกลุ่มบ่มีว่าการตั้งกลุ่มปู่ห้าเจ็ดแปดเลี่ยรายเงินนี่บ่มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ปู่เพิ่นให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปู่เฮ็ดปู่ถ่ายคลิปลงไปเป็นไทยทานเนาะปู่เนาะว่าให้ฝากตอนพ่อแม่ซื่อๆบ่ได้มีการตั้งกลุ่มเก็บเงินแต่อย่างใดเนาะค่ะ ปู่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเพราะว่าสิได้กันคนที่ว่าเอาของเราไปเฮ็ดกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มหยังนี่ก็สิได้บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นให้โทรถามเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้คือเก่าแต่ว่าบ่ลงคลิปโทรถามเนาะค่ะปู่เนาะค่ะ
เออฟังจากปู่กันเนี่ย
เนี่ยฟังจากปู่เขาเลยค่ะ
อืมเลขหรือว่าเลขหรือหวยกับปู่ก็ให้คือเก่าแต่ว่าให้โทรเอา
ค่ะ
ปู่สิบ่ลงคลิปอีกแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายมีบางช่องเอาไปลงตั้งกลุ่มปู่บ่ได้เฮ็ดเจ้าสั้น
ค่ะ
อ่ามันเฮ็ดให้ปู่เสียหายแล้วก็เฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีอ่าซ้ำตัดหนำมาโผทางเจ้าของยาง
ค่ะ
นั่นละก็คือฝากไปถึงผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของปู่นั่นละ
ค่ะ
คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปสุดท้ายจบอวสานการลงคลิป
ค่ะ
แต่ว่าการให้โทษเอาคือเก่า
ค่ะ
อ่าเอาตามนั่นละปู่บ่อยากให้มันเดือดร้อนบ่อยากให้มี
น้องเด้อจังใดก็เอาไปพิจารณาผู้ใดมักก็ซื้อโดนเนาะปู่เนาะผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะปู่
อ่า อืมอืม อ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่สิลงคลิปให้เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เออ ทุกคลิปมากปู่ก็จะบอกจังที่
ค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ฝาดใดฝาดเลยค่ะ พี่น้องค่ะถ้ามักถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องย้ำให้อีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับเลข บนหกห้าหกแปดล่างเม็ดเดียวโดดๆนะคะพี่น้องค่ะสามสองค่ะมักกะจัดจวดจาดฟาดบึ้มไปรถค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะอ๋อค่ะบัดนี้ค่ะกะสิค่ะเศร้าๆนี่กะสิขอบคุณปู่หลายๆนะคะเด้อสำหรับแนวทางแบ่งปันค่ะบรรทัดจังไดก็สิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาน้ำปูเนาะ
เออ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 ต้องต้องต้อง สร้างกุฏิ
เออสร้างกุฏิว่าผิดอีกแล้ว <laughs> กล่าวก็จะ
เออ สร้างกุฏิรองรับญาติโยมที่จะมาเยือน
สร้าง ค่ะ
เออ
ค่ะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสองห้องนอนติดแอร์พร้อม
ติดแอร์พร้อมนะปู
อ่า
ค่ะปูเมื่อวานนี่ เอฟ ซี มันคอมเมนต์ปูคือใจดีแท้ติดฮอตแอร์ <laughs> อ่า
น้ำร้อนมันก็
อืม
ติดแอร์ก็ได้ได้ก็ติดแอร์ไว้นี่เขาใส่แต่ยามร้อนยามหนาวเขาก็บ่ได้ใส่
ค่ะ เพื่อเพื่อญาติธรรมมาจากทางไกลเนาะปู่เนาะค่ะค่ะ
อ่าอ่า
เพื่อญาติธรรม
ถ้ามาทางไกลก็บ่มีหม้องพักนั่นเดียวก็
ค่ะ หาโรงแรมหาหยังยาก
มาจังผู้เจ็ดจังเดี๋ยวก็เจ้าก็มา
ค่ะ
โยมอยู่ผู้เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ปู่คะ
อืมอ่าอ่าอ่า
คลิปนี้แอดขอบคุณหลายๆนะคะปู่ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
อ่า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 อะไรบ้างอะไรบ้างคลิปนี้ก็คือที่ว่าให้ฟังนั่นละสุดท้าย
ค่ะ ค่ะค่ะ ปู่ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่น้องคะก็ได้ฟังจากปากของปู่ห้าเจ็ดแปดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปู่นะคะ เพราะว่า ปู่ก็บ่อยากให้มีปัญหาหรือว่าอยากให้มีการเรี่ยไรเนาะค่ะเนาะ ในจุดนั้นนะคะถ้าพี่น้องคืออยากโทรมาเอาเบอร์นะโทรมาเอาตัวเลขนะคะหรือว่าเอาแนวทางจากปู่ก็โทรมาได้เด้อค่ะปู่ก็ยังปล่อยคือเก่านะคะ จากที่ปู่ได้ เอ่ยปากไว้เนาะค่ะเนาะกับตอนตอนนี้คือว่าปู่เพิ่นก็กำลังสร้างกุฏินะคะสร้างที่พักนี่ล่ะค่ะให้ญาติโยมที่เขามานะคะ ก็ ให้ได้พักพิงเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ปู่เพิ่นก็ให้มาเน้นๆแล้วนะคะ ตอนแรกว่าวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะณตอนนี้ก็คือปู่เพิ่นเปลี่ยนใจค่ะเปลี่ยนด่วนฝ่าขาดเลยค่ะ ก็ เปลี่ยนใจกระทันหันเนาะค่ะเนาะจากที่ปู่เคย ที่แอดได้ลงไปนะคะว่าวันที่ยี่สิบแปดปู่สิ ตัดโค้งสุดท้ายให้สิเน้นให้แต่มื้อนี้ปู่เพิ่นกะเน้นให้แล้วเนาะค่ะกับแจ้งข่าวกับพี่น้อง เอฟ ซี เฮานำเนาะค่ะเนาะว่า เป็นแบบใดเนาะค่ะก็ที่ได้ฟังจากปากปู่ก็ฟังคำเว้าของปู่ดีๆเด้อค่ะฟังจากปากปู่ดีๆอย่าเลื่อนผ่านนะคะจะได้รู้ว่าเหตุผลใดที่ปู่เพิ่นจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะค่ะเพราะสาเหตุอีหยังนะคะ ที่ได้ลงคลิปสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะตัวที่ปู่ให้มานั่นก็ อย่าลืมเอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ นั่นก็เป็นแค่แนวทางนี้ค่ะกับทางช่องจะสีสิเสนอเนาะค่ะเนาะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาดีๆนะคะ ว่า แบบใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ แต่ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะคะ ค่ะณตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งในโตเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ มักกะจัดนะคะเนาะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยค่ะ พอเลขบ่หลายโตเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเด้อจะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องนะคะ ค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ